เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการต่อเติมขยายคอกงัว ที่ทำคอกงัวต่อเติมอันนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเดี๋ยวประมาณกลางปีนะครับ ลูกงัวเราจะคลอดออกมาอีกประมาณสามตัว แล้วทีเนี้ยช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนถ้าไปอัดกันอยู่ข้างในมันก็จะแออัดนะครับ แล้วมัน ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเดี๋ยวมันจะจะเลอะ เปรอะเปื้อนมากเลยครับ แล้วก็ ต้องมีคอกพยาบาลแม่ลูกอ่อนนะครับ ก็เลยทำคอกนี้ขึ้นมา คอกนี้นะครับก็ทำ ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างช่างนะครับ ก็จะมี ผม ภรรยา สองคนครับที่เป็นแรงงาน ส่วนพ่อก็มาคอยมาดูคอยมาเอออันนี้ทำอย่างนั้นนะอันนั้นทำอย่างนี้ครับ คอยมาเป็น ผู้ช่วยดู เบ็ดเสร็จนะครับ คอกนี้ก็ เสียค่ากระเบื้องไปประมาณสามร้อยบาท เพราะว่า เอามาจากที่ที่เก่าที่ทุ่งนาครับประมาณ ยี่สิบกว่าแผ่น แล้วมันขาดอีกยี่สิบแผ่น ก็ไปซื้อมือสองครับ กระเบื้องมือสองแผ่นละ สิบห้าบาท ก็ได้มาจนจนเต็ม ส่วนไม้พวกนี้ก็คือไม้ในสวนครับ เอาเศษไม้มามาตัด มาปักมาผูก แล้วก็มีไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็ที่สวนเรา ก็ค่าตะปู ค่าตะปูก็ประมาณห้าสิบบาท เบ็ดเสร็จแล้วก็ ไม่ถึงห้าร้อยครับ ได้ได้คอกได้คอกแบบนี้มา ผมก็เน้นการใช้งานครับ ก็คืออันนี้ครับ ใช้ไม้ไผ่เป็นประตู เป็นประตู นี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้ที่ สามารถเอาออกได้นะครับ สามารถเอาออกได้กลายเป็น กลายเป็นคอกใหญ่ แต่ที่กั้นไว้ก็คือ เพื่อที่ว่า สมมุติเวลาห้อง ห้องอนุบาลแม่งัวครับ ก็สามารถ ได้ได้สองตัว ได้สองตัว แล้วก็ข้างล่างที่ผมปล่อยว่างเพราะว่าให้ลูกมันเดินไปมาได้ นี่นะครับ ส่วนส่วนรางหญ้านี่ก็คือกินได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึง ถึงถึงมาทำตรงนี้ หน้าฝนครับ มันก็เฉอะแฉะก็เลยต้องขยับขยาย ปลายปีนี้ก็มีตอนนี้มีอยู่หกมาอีกสามก็คงเป็นเก้าก็เป็น เกือบเกินพิกัดครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ได้ครับ ทั้ง ตัดต้นไม้ตัด แทงไม้เพื่อทำเป็น เป็นโครงสร้าง แต่ที่มีมีอย่างหนึ่งที่ที่ที่มันต่างกันก็คือ เอ่อถ้าเป็นภาคกลาง เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นอาเสใช่ไหมครับ แปรคือตัวนี้ แต่คนเหนือเขาเรียกตัวนี้เป็นแปร ตัวนี้กั้นฝ้า มันก็เลย เขาเรียกอะไรครับ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็คือจูนติดละ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม้ก็ไม้ไผ่ก็แนะนำนะครับ เพื่อนถ้าถ้าถ้าใช้ไม้ไผ่ แนะนำลบเสี้ยนออกนะครับ วิธีลบก็คือ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ อย่างไม้ไผ่นะครับพอเวลาเราตัดมาเนี่ยมันจะมีเห็นไหมครับ ตรงตรงข้อครับ มันจะมีเสี้ยนอยู่ เราก็ใช้มีดเนี่ยนะครับ ลบ ลบเสี้ยน มันจะได้ไม่บาดมือครับ เวลาเราไปรูดจับใช้งาน แบบนี้ครับ มัน ใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นงานละเอียดเนี่ย เวลาเราจับลูกแบบนี้ครับ มันก็จะไม่ไม่บาด เวลางัวมาโดนอะไรแบบนี้มันก็จะไม่บาดหนังมัน ไม่ว่าจะเป็นสมมติกั้นคอกอะไรเนี่ยครับ ก็แนะนำ เบ็ดเสร็จก็ ห้าร้อยครับห้าร้อยบาทไม่เกินนี้ เพราะว่าค่าแรงไม่ได้เสียทำเรื่อยๆครับ ที่นี่ไม่มีงาน มีแต่การดำเนินชีวิตครับ